รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัมรินทร์ทีวี
ผมไม่เคยเห็นอะไรเยอะขนาดนี้เลยครับ
นั่นน่ะดีครับ
ใหญ่มาก
อันนี้ก็เป็นห้องปฏิบัติการนะครับของนักศึกษาทันตแพทย์นะครับเขาก็จะต้องมาฝึกทำชิ้นงานเพื่อที่จะนำไปใส่ให้กับคนไข้จริงๆตอนที่เขาได้ทำการรักษาคนไข้แล้ว
ครับ เห็นแบบนี้แล้วอยากรู้ไหมครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่พี่เขาใช้เนี่ยเป็นอะไรบ้าง
อยากรู้ครับ
โอเคป่ะ สวัสดีครับน้องๆทุกคนรายการ จ๊อบคิดส์ พิชิตฝันกลับมาเจอกับน้องๆอีกเช่นเคยแล้วล่ะครับและวันนี้นะครับเรายังอยู่กับอาชีพในฝันของน้องดีนานนั่นก็คืออาชีพหมอฟันหรือว่าทันตแพทย์นั่นเองครับวันนี้น้องๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้พบกับภารกิจสุดท้าทายว่าที่คุณหมอฟันตัวจิ๋วของเรารับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คราวนี้เรามารู้จักพี่หมออีกท่านหนึ่งนะครับพี่หมอพิมพ์นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ
พี่หมอพิมพ์ครับ
ับ น้องดีนานใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับ
คุณหมอนะครับก็จะ มาแนะนำเครื่องมือนะครับ
ครับ
ที่คุณหมอโดยทั่วไปจะต้องใช้เลยในการตรวจคนไข้นะครับโอเค อันนี้นะครับ อ่าก็จะเรียกว่าสามเกลอนะ
สามเกลอ
สามเกลือ
ใช่ ก็จะประกอบด้วยกระจกส่องในช่องปากนะครับสำหรับตรวจฟันแล้วก็เนื้อเยื่อในช่องปาก
ครับ ครับ
แล้วก็มี Explorer นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำรวจว่ามีฟันผุหรือมีขี้ฟันหรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี Cotton Plier คล้ายๆตัวที่หนีบสำลีนะครับ
ครับ
ครับ
นะครับสำหรับใส่หนีบเครื่องมือ แล้วก็สำหรับวันนี้ได้นำเครื่องมือที่ใช้สำหรับอุดฟันมาเนาะก็จะคล้ายๆกับเครื่องมือที่ใช้ในการปั้นแกะสลัก
ครับ
โอเค แล้วก็มีอันนี้ที่ลืมไม่ได้ก็คือหัวกรอนะคะโอเค
ครับ
ทีนี้เรามีคนไข้จำลองเนาะสั่ง
ครับ
ครับ
ตรงจากประเทศญี่ปุ่นเลย
โอ
โอ้
ลองทักทายเขาหน่อยดูไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม
Hello, my name is Dinan.
อ่าเขาชื่ออะไร
อืม อ้ำใช่ไหมครับ
ชื่ออ้ำ
ชื่ออ้ำครับใช่ครับ
ชื่ออ้ำเดี๋ยวพี่โตเนี่ยนะครับมีเสื้อให้จะได้แบบอินแล้วก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของคุณหมอเนาะ
อ๋อ ครับ
โอเคครับมาจะได้ดูเป็นคุณหมอจริงจังนี่เลยครับใส่เสื้อเลย
โอเค
เชิญเลยครับเดี๋ยวคุณหมอต้องตรวจนะครับคุณหมอครับแต่ว่าเห็นบอกว่าคุณหมอเนี่ยมีเรื่องเล่าเหรอครับว่าตอนที่คุณหมอเนี่ยนะครับเป็นคนไข้เนี่ยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนที่ผมฟันโยกนะครับพ่อก็จะค่อยๆดันให้มันหลุดไปเรื่อยๆครับแบบเบาๆนะครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนครับคุณหมอครับผมมีคำถามคุณพ่อของคุณหมอเนี่ยก็ต้องเป็นหมอฟันเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็นเหรอหันกลับไปถามพี่หมอซิอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วฟันเองก็สามารถที่จะหลุดได้โดยธรรมชาติ เพราะว่ามีฟันแท้ดันฟันน้ำนมขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ
คุณพ่อถอนกี่ซี่นะ
สี่ซี่ครับสี่ซี่ครับ แล้วก็มีสองซี่ที่หลุดเองครับอีกซี่หนึ่งนะครับคุณแม่ถอนให้ครับแต่ว่าคุณแม่ดึงแรงมากเลยครับ
นี่ไงครับเป็นเหตุผลที่ตัวเองเลยอยากจะเป็นหมอฟันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคมาถึงขั้นตอนของการตรวจพี่อ้ำแล้วล่ะครับ พี่หมอพิมพ์ครับเราจะต้องแบบสั่งคนไข้ยังไงดีครับถ้าเกิดว่าเป็นคุณหมอจริงๆแล้วครับ
อ่าแล้วก็ขอให้คนไข้อ้าปากได้ค่ะอ่าไหนลองพูดเป็นภาษาอังกฤษสิคะ
แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ
Please open your mouth.
อ้า
อ่า
ว
อ้าปากเลย
ล้ำสมัยแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรดีครับ
เรามาลองตรวจฟันกันดีไหมนับฟันว่ามีกี่ซี่ดีไหมครับ
ครับ
ครับ
เราจะใช้เครื่องมือสองอย่างหลักๆใช่ไหมเอ่ยก็คือกระจกส่องฟันนะครับ แล้วก็ Explorer เนาะ
แล้วก็ขอไฟด้วยนะคะ
ขอไฟด้วยครับ
เดี๋ยวเอาไฟให้นะครับ
คุณหมอมองเห็นไหมครับคุณหมอครับ
มีไฟน่าจะมองเห็นชัด
เดี๋ยวลองดูซิ
อ่าถ้ามีไฟน่าจะดีกว่า
นี่ชัดขึ้นไหม
ชัดขึ้นเลยครับ
ชัดขึ้น
เราลองใช้เครื่องมือ Explorer นะครับ ลองตรวจฟันดูเขี่ยเบาๆนะครับ
แล้วฟันพี่ดีนาเนี่ยเคยผุไหมครับ
ไม่เคยนะครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ อ้าว
โอ้
แสดงว่าคุณหมอทำแรงแน่เลยใช่ไหมนะครับ
ผมเผลอเอาตัวกระจกอะครับที่เอาไว้ส่องฟันนะครับไปโดนลิ้นพี่อ้ำแรงๆอะนะครับเขาก็หันออกไปอะครับแล้วเขาก็บอกว่าเจ็บอะนะครับเหมือนกับว่าวันนี้ผมได้เป็นหมอฟันหนึ่งวันเต็มๆครับสุดยอดมากเลยครับ แล้วคุณหมอครับที่ที่ดูดน้ำลายผมอะครับตอนผมนอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยครับมันคืออันไหนอะครับ
เออนั่นน่ะสิครับพี่ตุ๋นก็อยากรู้อ่ะ
มีหลายอันเลย
ใช
นี่ครับ
ไหน่ลองเดาเสี้ยนไหน
อ่าอันนี้ครับ
อ่า อันนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแรงดูดพลังสูงครับ
สูง
แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้แบบนี้ครับ
ที่เป็นตัวดูด
อืม
อ่า เป็นตัวดูดน้ำลายใช
น้ำลาย
ครับ
่
อย่างที่บอกไปครับว่ารายการ จ๊อบคิดส์ พิชิตฝันของเราครับนอกจากจะพาน้องๆมาเรียนรู้กับอาชีพในฝันของพวกเขาแล้วถึงช่วงที่ท้าทายที่สุดของรายการเราแล้วครับนั่นก็คือน้องดีนานของเราครับจะต้องเจอภารกิจสุดหินและภารกิจในวันนี้นั่นก็คือ
ครับ
การเรียงฟันอยู่ในขากรรไกรจำลองครับ
โอ้โหเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าภารกิจในครั้งนี้ครับน้องดีนานของเราจะสามารถทำภารกิจได้หรือไม่ครับ
ครับ พอคุณหมอก๊อฟให้ภารกิจผมมาครับที่ต้องเรียงฟันให้ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตำแหน่งด้วยครับผมว่ามันท้าทายกับผมมากเลยครับที่ครั้งแรกผมต้องมาเจอกับภารกิจอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าผมมั่นใจนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับในวันนี้นะครับผมต้องทำได้แน่นอนครับ
อันนี้ก็คือเป็นขากรรไกรจำลองนะคะซึ่งจะมีฟันแค่ยี่สิบแปดซี่
ครับ
เนาะเพราะว่าเป็นขากรรไกรจำลองทีนี้จะเห็นว่าฟันทางด้านหน้าจะมีรูปร่างคล้ายๆกับจอบเนาะเขาเรียกว่าฟันตัดนะคะมีทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดอาหารถัดมานะคะตรงนี้ฟันเคี้ยวเนี่ยก็เอาไว้ฉีกอาหารนะคะเหมือนเรากินไก่ใช่ไหมเรากัดแล้วเราก็ฉีกนะคะ
ครับ
ทีถัดมาก็จะเป็นฟันกรามน้อยนะคะก็จะเริ่มมีด้านบดเคี้ยวทางด้านบนเนาะแล้วก็แต่ว่ายังมีความแหลมของฟันอยู่ก็จะใช้ได้ทั้งบดเคี้ยวแล้วก็กัดฉีกอาหารด้วยแต่สำหรับฟันกรามนะคะจะมีหน้าตัดหรือด้านบดเคี้ยวเนี่ยค่อนข้างกว้างและใหญ่ก็จะใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหารเป็นหลักค่ะ
พร้อมที่จะทำภารกิจกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับแต่ว่าผมว่าผมขอเอามาดูก่อนได้ไหมครับ
ไปขออนุญาตพี่หมอเลยครับ
ขอดูก่อนได้ไหม
ดูอีกรอบเลยครับว่าฟันซี่ไหนอยู่ตรงไหนนะครับ
โอเค สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
เรียบร้อยครับ
สามโอ้โหนี่ยังไม่ถึงสิบวิเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็หันหลังกลับมาครับพี่หมอครับตอนนี้ครับ
จำได้แล้ว
ทำเลยครับ ทำได้หรือเปล่าทะแนนจึง
โอ้โห จะทำได้ไหมเนี่ย
ภารกิจของเรา
ครับ
ต้อง challenge น้องหน่อยดีกว่าครับผมเราจะมีเวลาให้สามสิบวินาทีคุณจะต้องใส่กลับไปให้ถูกตำแหน่งแล้วก็ต้องทำให้ได้คิดว่าทำได้ไหมครับ
ไม่น่าได้นะครับ
โอ้โหน้องบอกทำไม่ได้ทำไงดีครับพี่หมอก๊อฟพี่หมอพิมพ์ครับ
งั้นเราให้มากกว่านั้นเนาะกี่นาทีดี
สามก็ได้ครับ
อ่าโอเคสามนาทีว่าที่คุณหมอพร้อมนะครับ
สามนาทีเลยอ่า
พร้อมครับ
พร้อมแล้วแล้วก็ จับเวลาครับ
เริ่มเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เวลาเดินแล้วนะครับคือต้องเรียงฟันให้ถูกต้องนะครับและที่สำคัญครับเราจะได้มีการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆของคุณหมอนะครับด้วยการไขน็อตด้วยนะครับถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า
ลงพอดีไหมครับ
ถูกหรือเปล่า
กดแน่นๆเลยไขเลย
อุ้ยผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วเกือบจะหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
โอเค
ผ่านไปแล้วหนึ่งซี่จำได้ไหมว่าฟันที่เอาลงไปเขาเรียกว่าฟันอะไรครับ
คนกลางน้อย
กรามกรามน้อยเหรอไม่ได้น้อยนะ
อ่าซี่ต่อไปซี่ไหนนะ
อ่ะต่อไป เฮ้ยใช่หรือเปล่านะ
อืม
มั่นใจหรือเปล่าครับ
มั่นใจค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณหมอ
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วเกือบสองนาทีแล้วนะครับ
ใช่ไหมเนาะ
ใช่ไหมหรือเปล่า
ถูกด้านไหมนะถูกด้านไหมนะ
ถูกด้านหรือเปล่า
อืม
โอเคเรียบร้อยครับผม
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
โอเคนี้เสร็จก่อนเวลาด้วยดังนั้นเนี่ยจะเช็คว่าถูกไม่ถูกเราต้องกลับไปใส่ในหุ่นจำลองด้วยครับทางโน้น
นี่เลยครับ
อ่าแหวกได้เลยครับช่วยนะครับ
เหลืออีกอันนึง หันด้านไหนออกนะครับ
โอ้เก่งมาก
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณรู้ได้ยังไงครับว่าฟันไหนนี่นะครับผมเป็นช่วงบนหรือว่าเป็นช่วงล่างครับ
ผมสังเกตจากตัวผมเองนะครับลิ้นเนี่ยจะอยู่ฟันข้างล่างครับแต่
โอ้
เพดานปากจะไม่มีลิ้นครับ
โอ้โห
โอ้เก่งมาก
เก่งมาก
ถือว่าเป็นคน
ครับ
ถูกต้องครับ
ที่ช่างสังเกตจริงๆถึงเวลาที่พี่หมอกอล์ฟแล้วก็พี่หมอพิมพ์เนี่ยนะครับจะมาเช็คแล้วล่ะครับเชิญเลยครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
เช็คกันนิดนึงไหนฟันบนฟันล่างถูกไหมน้อง
จริงหรือเปล่า
ภารกิจนี้
ภารกิจนี้
ผ่านครับ
และภารกิจในครั้งนี้นะครับกับว่าที่หมอฟันในอนาคตของน้องดีนานนั่นก็คือสำเร็จครับ เป็นยังไงบ้างครับทั้งพี่หมอพิมพ์แล้วก็พี่หมอกอล์ฟเห็นแววในตัวน้องไหมครับ
เต็มร้อยเลยครับ
ครับใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยเป็นยังไงบ้างวันนี้พอได้มาทดลองเป็นอาชีพในฝันจริงๆ
ผมคิดว่าตอนอนาคตไปนะครับพอผมได้เป็นหมอฟันนะครับผมจะทำหน้าที่การเป็นหมอฟันให้ดีที่สุดเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่หมอกอล์ฟแล้วก็พี่หมอพิมพ์มากๆครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับน้องๆครับกลับมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าในรายการ จ๊อบคิดส์ พิชิตฝันนะครับว่าพี่โตนจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับอาชีพในฝันอะไรวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี อยากให้ทุกคนที่มีความฝันอยากจะเป็นหมอฟันอยากจะเป็นทันตแพทย์นะครับก็ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ฝึกฝนฝึกปฏิบัติทักษะต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าวิชาชีพทันตแพทย์นะคะก็ต้องมีความสามารถทางด้านศิลปะคือ art แล้วก็ science วิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจทุกอย่างนะครับสู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ
กับหลังหัน อยู่กับผมตอนแต่
เอเจครับ
ยามเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะให้สุนัขพวกนี้ตรวจตา
หยุด
หยุดนั่ง
นั่ง
ชม
ดีมากดี
อัมรินทร์ทีวี